กสน แล้วก็นมีคำสั่งสองสี่กสนครับให้ขยายรอบปีให้ตาม
ขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
เออ อายกขึ้นแล้วก็ประเคนเลย ปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกาปติ
เรียน
วัดจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีสมาชิกจำนวนสิบหกคนทุนดำเนินการ สามพันแปดสิบ บาท ได้กู้เงินจากแบงก์สยามกัมมาจลจำกัดหรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันปริมาณธุรกิจทั้งสิ้นสองล้านบาทจังหวัดสระบุรีมีสหกรณ์ทั้งสิ้นแปดสิบเอ็ดสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรหกสิบหกกลุ่ม สมาชิกรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น หกพัน กว่าคน
จรัส เป็นโอรสใน กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ และจอมมารดาเลี่ยม ประสูติเมื่อวันพุธที่ สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ขณะทรงมีพระชันษาห้าขวบ ทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านภาษา ทรงโปรดอ่านบทร้อยกรอง จนสามารถแต่งกลอนได้ และต่อมาได้ทรงเป็นทั้งนักหนังสือพิมพ์ นักประพันธ์ และกวี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับเป็นระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยห้า ปีที่ระบบสหกรณ์ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก ทั้งในภาคการเกษตร การผลิต การบริการ อีกทั้งมีส่วนร่วมในการยกระดับรายได้ คุณภาพชีวิต และความสุขของสมาชิกและคนในชุมชน
ตัวหนอนไหมมันไม่ได้ ใช่ ครับ ครับ
ในเพจเฟซบุ๊กที่ดินทรัพย์สงวนจำกัดนะครับคุณสมพงษ์ประภาเพชรกับทีมงานครับ เป็นพระนอน